สวัสดีครับ วันนี้มีรถมอเตอร์ไซค์เข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Honda Tena New คันนี้เป็นตัว New แท้นะครับ ตัวรถเป็นสีเขียวดำ ตรงในเล่มครับ เขียวเหนียวซับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยครับ มือเบรกมือคลัตช์เป็นของโดมิโนนะครับ โคมไฟหน้าสีฟ้า ครอบไฟเลี้ยวแบบใส สายถักของเอิญ แกนโช้คสีเงินตัดม่วง จานเจาะ ล้อขอบสีทอง ดุมกระจกหน้าหลังนะครับ เครื่องแห้งๆครับ ขาตั้งเลส ชุดโซ่สเตอร์เลส เบาะปาดบางทรงเชงของ พี เค นะครับ เดินตะเข็บแดง สวยงามครับ โช้คหลังสปริงดำของใหม่นะครับ ท่อสูตรของใหม่นะครับ หัวน็อตโช้คสีน้ำเงิน สวิตช์กุญแจของใหม่นะครับ ตัวล็อกเบาะก็ของใหม่ครับ ครับผม คันนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด ห้า รถซิ่งบายพาสสกลนคร ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ